See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when it beats me. Don't trade on me, my power's amazing. There's a mystical drawing somewhere in my notebook. Something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets. You said you had an issue. Just give me your
AppDisqus ครับ Hangout
Hangout อีกแล้ว แต่วันนี้เราก็มาในที่สงบหน่อยนึงนะฮะ
กลับมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
Shadows don't like my fingers. Please believe me, cause I never lie. Mr. Harry must.
เราหามุมสงบสงบเพื่อจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าที่เราได้มาสักพัก
ครับ โนเกีย Lumia เจ็ดสอง
เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย Nokia Lumia 620เนี่ยเหมาะ
เจ็ดเจ็ดสองศูนย์หน้าตาสวย
ฮะ
วัสดุเป็น unibody
ครับ
มีจำหน่ายในบ้านเราด้วยกัน
อืม
4-5 สีใช่ไหมครับผม
ห้าสีครับห้าสี
แจ้งว่าห้าแต่เข้ามาครบหรือยังอันนี้ไม่รู้
ใช่ครับ
ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะมี
คุณตุ่นชอบสีขาวไหม
แดงขาวน้ำเงิน
เออ
แดงขาว
ดำ
โอเคห้า
เหลืองเหลืองด้วย
เหลืองโอเคเหลืองกำลังจะหลุดปากออกเขียวไม่รู้จะดีหรือเปล่าว่าเขียวเลย
เหลือง เอางี้ดีกว่า อยากจะรู้นะครับ เข้าเว็บโนเกียครับ
อ่า
เฮ้ยเขา
อ่า
เว็บเราสิ
AppDisqus สิครับพี่
อ่า AppDisqus ก็ได้ครับ
ในรีวิวก็บอกไว้อยู่
ใช่
มีบอกไว้อยู่ฮะแต่คนเขียนลืม
ในวิวบอกไว้อยู่
เนี่ยครับคนเขียน
หลังจากเราได้มาสักพักละ เราก็ทดสอบว่า
ใช่ครับ
Windows Phone 8 เมื่อมาอยู่เจ้ากับเจ้า Lumia 720 เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ต้องถามคุณโลกันเลย ผู้ทดสอบใช้ครั้งแรก
เป็นไงครับ
ก็สำหรับ
โอ้ขอบคุณมาก
Windows Windows Phone 8 8 นี้หลายคนเป็นห่วง
อ่าฮะ
เมื่อมาอยู่บนเครื่องที่มีแรม 512 ว่าเป็นยัง
เป็นไง
อ๋อ
ไงบ้าง
บ้าง
อยากบอกเลยว่าไม่มีปัญหาเลยครับ
เริ่ม
เรื่องการใช้งานสะดวกสบาย
ใช่ครับ
นะครับลื่นไหลนะครับ เรื่องการใช้งานนะครับ
ครับ
ก็ลักษณะนี้แอปพลิเคชันลงได้แทบทุกอย่างยกเว้นแค่บางตัวสองตัว
ผมรู้
Temple Run
เกมนั้นอีกแล้วโอเค
เรื่องรานเป็นเกม
ที่เหลือก็ลงได้
ใช่แล้วที่อื่นยังเกมลงได้
จริงมีปัญหาแค่เรื่องเกมแหละฮะที่ว่ามันต้องหนึ่งกิกถึงจะลงได้
บางเกมบางเกมเท่านั้น
แต่จริงๆแล้วผมว่าส่วนใหญ่ขนาดเกมอย่างเอาพัทเซเว่นอ่ะ
อาฟาส
ก็เล่น
เอาฟาส
ก็เล่นลื่นๆแอดฟาสก็เล่นลื่นๆ
อาสฟาสอาสฟาส ครับผม
ใช่แล้ว
ผมว่าระดับนั้นเล่นลื่นทำไมเทมเปิลเล่นไม่ได้
มันน่าจะเป็นเอ่อการอื่นที่เราคงไม่รู้แล้วมันคงจะเจาะลึกไม่ได้มันเกิน
อ่า ใช่ใช่
ใช่ครับ
scope ของพวกเราอะนะครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ผู้ผลิตอาจจะด่าเราได้
แต่ แต่แอปพลิเคชัน แอปใช้งานเรายังไม่เจอที่ลงไม่ได้เลย
ใช่เล่นได้ทุก
ใช่
ลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตัวครับ
ผมลงไว้เต็มเลยครับเยอะเลย
ครับ
ใช่
อ่า
ก็
เพราะความละเอียดหน้าจอก็เท่ากับ
ลงได้หมด
Nokia Lumia 6820อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่
สี่ร้อยแปดสิบ p
ใช่ครับ 480คูณ800
นะฮะ อ่ะแล้วก็หน้าจอเขาเป็น IPS แบบ
สวย
ใช่ครับ
clear back
เป็น clear back เฮ้ยสังเกต
ภาพ
สวยแม็ก
นะฮะ
ภาพ
ซีเขียวสวยมากใช่
จอดำมาก จอดำมาก
แล้วก็สีสันชัดเห็นไหมฮะเหมือนเหมือนสีแบบมันลอยขึ้นมาจากหน้าจอเลยนะ
สีสด ครับผม ใช่แต่อาจจะไม่สีสดเท่ากับพวก
ฮะ
Super AMOLED ที่ใช้ใน 820
อ๋อใช่
ผิวจอจะโกงนิดนึงหรือเปล่าครับ
ครับ
ใช่ครับมุมจอโค้งนิดนึงคล้ายๆกับ
กระจกแล้ว ใช่แล้ว
82เอ้ย920
นะ
ทำให้ภาพนูนๆหน่อยๆหลอก
ใช่
แล้ว
ใช่ครับ
ตา
สะท้อนสีสวยม ว่าถ่าย
อืม
มันสวยมันสวย
ก็บอกสวยมันทำให้
ไอ้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องสวยนี่ผมว่าทุกคนพูดเหมือนกันหมด
จริงๆผมว่า
จริงๆจริงๆถ้าถามเอนะครับ
มันเป็น unibody และบางอ่ะ มันก็สวย
ใช่คือถ้าถามเอแล้วเนี่ยเอคงจะต้องบอกว่าในบรรดาตระกูลลูเมียขอพูดแบบนี้เลยดีกว่า
ครับ ครับ
ในบรรดาตระกูลลูเมียตั้งแต่9 2 0 8 2 0 7 2 0 6 2 0 ยัน 520 นะครับผมที่ชื่นชมจริงๆ
ครับ
คือรุ่นนี้สวยงามจริง ๆ สวยงามแบบ
บางนะฮะ
โดดเด่นขึ้นมาเลย
แล้ว 920แล้วครับ
ก็สวยในลักษณะที่ผู้ใช้ต้องสวยถึกบึกบึน แต่ว่าในลักษณะของ 720 เนี่ยดูเพรียวบางร่างน้อย
ใช่เปียบาร่าน้อยครับ
เออข้างนอก อันนี้ก็สรุปว่าข้างนอกก็คือเป็นหน้าจอ 4.3 นิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ IPS Clear Back นะครับ 480p นะฮะ
ครับ
แล้วก็เอ่อ
ใช่ครับ
ใช้งาน ได้ Windows Phone 8
Windows Phone 8แล้ว
เลื่อนไหล
ใช้งานได้ลื่นไหลไม่มี
แรม 512
CPU
ปัญหา ไม่มีปัญหากับแรม 512
ใช่แรม 512
การใช้งาน
CPU Snapdragon 8 4 นะครับ
ครับ CPU แรงมาก
CPU แรง
แรงมาก
ทำให้การใช้งานต่างๆ
ช่วยได้เยอะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
ครับ
ฟันธงเลย
ทีนี้เอ่อข้างนอกอย่างที่บอกไอ้ข้างข้างในอย่างที่บอก
ข้างใน
อ่า
ไม่มีปัญหาใดๆในการใช้แอปทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับ
ลงได้คือเล่นได้นะฮะแล้วก็มีที่สำคัญคือมันมีแอปพลิเคชันใหม่ที่ทางโนเกียติดตั้งมาให้ด้วยในตัวนี้
ใช่
ใช่ทุก
เช่น
คืออะไรนะ
อย่างพวกโนเกียแกมมี
แกมีใช่โนเกียแกมีที่ตอนนี้เขาจัด
เอามาแต่แรกเลยเหรอ
กิจกรรมกันอยู่
โนเกีย โนเกีย NFC Writer ก็ใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้มี
อ๋อ
ใช้ได้ครับ
NFC ด้วย
ใช่ตัวนี้มี
NFC ครับ
NFC นะครับ มันทำให้การใช้งาน Windows Phone 8 ใช้ได้ทุกเมนู พวก Tap and Send คือแตะหลังกันเพื่อ
ใช่
อืม
ส่งภาพเงี้ยใน Windows Phone 8 ก็ใช้งานได้ด้วย
ใช้ได้
ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนฝาหลังนะครับเป็น unibody นะครับ
ใช่ครับไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่แล้ว
คุณไปเปลี่ยน
แต่
พวกการ
ฝาหลัง
ครบมาเกิน
นำทาง
ไม่ได้
ไปหรือเปล่า
พวกการนำทางก็ครบนะ พวกเฮียทั้งหลาย
ก็คือแอปพลิเคชัน
มี gyroscope ไงฮะ ก็เลย
นะฮะครบ
ใช่ครับใช้โนเกียซิตี้เลนได้
ทำงานพวกนั้นได้หมด ครับผม
แอปที่อยู่ใน Windows Phone 8 ก็มีครบหมดนะฮะที่จะเป็น
นะ
Exclusive ของทางโนเกียอย่างที่บอกก็
ได้หมด
หมดเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้ว
เขาตกลงรุ่นนี้มันถูกได้ไงอะ
Windows Phone 8 นั้น มันไม่กินทรัพยากรไม่กินแบต
ครับ อืม
แต่ตัวนี้มีแบต2,000 โอ้โหมันยิ่งส่งเสริมความสามารถกันและกัน
โอ้โห ใช่
อยู่ได้
ทำให้
ใช่
นานขนาดไหนพี่
Windows Phone บน Nokia 720สุดยอดมาก
ข้ามวัน
อยู่ได้นานขนาดไหน
ส่วนตัวผมตั้งแต่ใช้สมาร์ทโฟนมานะครับผมใช้เยอะ
ครับ อืม
วันหนึ่งชาร์จวันหนึ่งชาร์จตัวนี้ผมใช้ได้สองวัน
ก็เช่น iPhone 4 iPhone 5 นะฮะวันหนึ่งชาร์จ
ใช่ครับ
วันหนึ่งชาร์จใช้งาน
ไหนจะต้องนั่งส่องเฟซแฟนชาวบ้าน
ไม่ใช่ละ
เอาเรื่องส่วนตัวมาทำไมเนี่ย
ก็สำหรับ Windows Phone 8 อยากแนะนำเพื่อนๆอย่าง
อ่า
หลายๆคนก็สมัคร Microsoft Account ก็มีปัญหา
อ๋อ
มีเป็นปัญหาร่วมเลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็
แก้ไขแล้ว
อีเมลที่สมัคร
ใช่ไหม
สมัครนะครับ ก็คือควรจะตั้งอายุไว้เกิน 20 เกิน
อ๋อ ครับ
อันนี้
20พอรีบูมีคนลืมเยอะๆครับ
อันนี้สำคัญในการจะใช้ Windows Phone นะเพราะว่าโอ้โหปัญหานี้เป็นปัญหาท็อปฮิตของคนใช้ Windows Phone
เพราะเป็นสิ่งที่ผมไม่เจอเพราะผมอายุสามห้าแล้ว
ความ ความจริงมันไม่ใช่ปัญหานะครับ ความจริง Microsoft ตั้งใจว่าจะให้เราซึ่งเป็นผู้ปกครอง
ครับดูแล
อ่าเป็นคนดูแล
เอาเครื่องนี้ไปให้ลูกเราใช้ เราจะได้ดูแลลูกเราได้
อืม เขาจะ
ใช่ครับ
แต่
ซื้ออะไรเขาต้องมาปรึกษาเราก่อน
ใช่
ที่ไหนได้ถึงซื้อเองใช้เอง
แต่ว่าอันนั้นเมืองไทยเนาะ
ดังนั้นเนี่ย trick trick มีนิดเดียวนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ใช่
ผมตั้งอายุให้มากกว่า 20 เอาไว้จบ ก็ไม่ต้องถามผู้ปกครองแล้ว
หรือถ้าเกิดเราเป็นผู้ปกครองก็ตั้งอายุต่ำกว่า
ใช่
20
ใช่
นะฮะ
อ่า
คือตัว Windows Phone 8 เนี่ย ต้องต้องบอกนิดนึงมันมีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการใช้งานเรื่องของเด็กอยู่หลายหลายเมนูอย่างนี้ก็คือระบบผู้ปกครอง
ครับ อืม
อันนึงก็คือระบบตามเครื่อง
ใช่ครับ
นะ Find My Phone เครื่องหายเครื่องอยู่ไหนก็ตามเจอ
ครับ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง Kid Corner
ครับผม
Kid Corner ก็คือตั้งแยกโซนไว้ว่าอันนั้นคือสำหรับเด็กเลย เด็กเล็ก ๆ แยกเกมแยกแอป แยกหนังแยกอะไรให้เขาดูต่างหากในมุมหนึ่งซึ่งเราเคยมีแนะนำแล้วในใน
ใช่
AppDisqus ของเราในมุมชิดอันนี้นะฮะ
ต้องครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้
ผมว่าเป็นความใส่ใจของ Microsoft นะน่าชื่นชมมาก
ครับ แล้วก็ 720 ที่เราพูดมาเมื่อกี้ มีให้ทั้งหมดในราคา 1,900 บาทครับ
ใช่ครับ
ก็ถูกมากถูกตัวเครื่องสวยมาก
อ่า การส่งเลย
กล้องดีมาก
ใช่
แบตอึดมาก
ตอน
หน้าจอสวยด้วย
อย่างผมทำทำรีวิวเกี่ยวกับกล้องนะครับ
เออ ครับ
ผมแยกไม่ออกเลย
ระหว่าง
ถ้าผมไม่ตั้งชื่อไฟล์แยกว่าอันนี้แปดสองศูนย์อันนี้เจ็ดสองศูนย์ผมแยกไม่ออกเลย
อ๋อนั่นคือ 820 ถ้าเทียบกับ
แล้วถ้าไปเทียบ 920ล่ะ
920 แล้วฮะ
เก้าสองศูนย์ยังไม่เทียบยังเป็นกลางๆ
อ๋อเดี๋ยวเราจัดเทียบแน่นอน
อ๋อ
ใช่
ควรเทียบนะ จริงๆผมว่าน่าเทียบกับ
ครับ
820เองนะเพราะ 820
เทียบได้นะครับ
คือตอนแรกไม่
นี่ในเรื่องกล้อง
ตัวนี้เทียบได้
กล้าเทียบมันมันต่างกันเกินไปราคา มันข้าม
แต่เท่าตัว
เท่าตัวเลย
เดี๋ยวคอยดูนะครับ
ครับ
รีวิวเทียบกล้องครับ
ต้องมีแน่นอน
มีแน่นอน
ก็อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานของ Lumia 720 เรามายืนยันกันให้ชัดๆว่า 900 ครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน
ใครสนใจไม่เสียใจแน่
ก็คุ้มอะฮะ
ครับสำหรับคนต้องการเล่น
นะครับ
Windows Phone แบบเต็มที่เต็มประสิทธิภาพเต็มตานะ เริ่มต้นไม่รู้จะตัวไหนดี กลัวตัวนู้นเล็กไปตัวนั้นใหญ่ไปนี่ฮะ ระดับกลางที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้
ฮะ
นะฮะก็
แล้วถ้าเกิดบางคนเขากลัวเรื่องการอัปเดตล่ะ
ทำอัปเดต
ในอนาคต
อ่าเราเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อน
ใช่
ว่า Microsoft เคยบอกว่าอะไรนะ
ทุกตัวที่เป็น
เออทุกตัวที่
Windows 8 สามารถอัปเดตได้
ทุกตัวที่ลง Windows 8 ได้เอ้ย
แอบได้
Windows Phone 8 ได้
อืม
จะสามารถอัปเดตได้
ใช่เป็น Windows Phone 2
Windows ตัวต่อไปไม่
ครับแต่เขาไม่ได้
อาจ
ว่าจะเป็นตัวอะไร
บอกนะ
จะไม่ใช่ชื่อนี้ก็ได้
ก็ตาม
แต่เขาไม่ได้บอกว่าอัพนะฮะ
ชื่ออื่น
ครับผม
อัพได้ อัพ
อาจจะมีดอกจันตัวเล็กๆ
แต่ไม่บอกว่า
เออ
ดอกจันตัวเล็กๆอยู่ด้านล่าง
อัพได้เอ้ยแต่ไม่อัพให้อะไรอย่างงี้
เราคงต้องไปลุ้นกันต่อไป
คงคงไม่คงไม่อย่างนั้น
ไม่ใช่
แต่ว่า
ต้องทำนะต้องทำ
มันแน่นอนอยู่แล้ว มันอัพไม่ได้ตลอดไปอยู่แล้ว แต่ว่ารับรองเลยว่า Microsoft ใส่ใจอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ อย่างน้อยก็ได้อีกระดับหนึ่งฮะรับรองได้อัพอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ
ใช่
ต้องต้อง
ค่ายบางค่ายบางค่ายก็ไม่นิยมอัพข้ามเขาเรียกว่าอะไรนะฮะข้ามสปีชีส์นะฮะ
อัพข้าม generation
ใช่ช่วงหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นขนมอยู่ช่วงต่อไปเป็นขนมปังอะไรแบบนี้เขาก็ไม่อัพเขาก็ไม่อัพให้นะฮะ
อ๋อ ขนม ระบบไหนนะขนม
อะไรวะเนี่ย
เขาก็ไม่อัพให้เหมือนกันนะฮะใช่ก็แบบแต่ว่าเอ่อในส่วนของ
อ๋อเหรอฮะ
Windows Phone เองเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วนะครับผมไม่อย่างไม่เป็นทางการต้อง
อ่าฮะ
อ่า
บอกแบบนี้แต่มีการพูดเปรยออกมาว่าอย่างที่พี่นพบอกก็คือ
ครับ
ครับ
ทุกรุ่นนะครับจะมีโอกาสได้ไปต่ออย่างแน่นอน
อืม ครับ
เหมือนผล
แล้วก็
อย่างน้อยๆหนึ่งขั้น
ไม้เหมือนผลไม้ใช่ไหม
ให้ดู
ใช่เหมือนผลไม้ได้ไปต่อด้วยกันใช่ฮะ
ดีดีใช่ไหม
โอ้ยแต่ผลไม้สักพักเขาก็ทิ้งขว้างเหมือนกันนะครับเตะชูดไปนู่นเลยเนี่ย
แต่อย่างน้อยยังเร็ว เอ้ยยังช้ากว่าขนมเยอะนะ
เฮ้ย หยุดเถอะเดี๋ยวเล็บแตกหยุดกันหน่อย
อ่ากลับมาหน้าต่างหน้าต่าง
โอเคหน้าตาเลยด้วยก็ถ้าเกิดเห็นจากครึ่งปีก่อนมาครึ่งนี้จะเห็นว่ามีการพัฒนาเร็ว
โอเคครับ อืม ใช่ครับ
ทั้งเรื่องของแอปทั้งเรื่องของการอัปเดตแก้ไขนู่นนี่นั่นปรับปรุงนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่เมื่อตอนแรกโซเชียลเนี่ยแบบไม่เสถียรสุดๆเลยนะ
ไวมาก ฉัน
เด้งเด้งเด้งเลย
ฮะ
แต่ว่า
ตอนนี้ก็นิ่งแล้ว
ตอนนี้นิ่งมากครับ ใช้ได้หมดทุกตัว
ก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งว่า
สวยด้วย
ใส่ใจครับ อัปเดตแน่นอนแล้วก็เออเพียงพอนะห้าหนึ่งสองเพียงพอเพียงพอ
ใช่ครับ พอพอ
เพราะเกมขนาดอย่างที่คุณเอบอก a อ่าเจ็ดใช่ไหมฮะ
แล้วก็เล่นไฟ
Asphalt เจ็ดเนี่ย
เล่นไฟ Full HD ก็ไม่กระตุกนะลื่นๆใช่ CPU พอเพียง
ก็ CPU ก็แรงก็นี่ไงก็ก็มั่นก็มั่นใจได้
ครับ
X4
สำหรับก็เจ็ดสองศูนย์กับวันดีๆ
อืม
วันมงคลแบบนี้นะฮะ
บรรยากาศดีครับมะพร้าวเพียบ
ฝากบุญไปถึงเพื่อนๆด้วย
ขอบคุณไปถึงเพื่อนๆด้วยวันนี้
ใช่แล้วใช่ครับ
เนาะเรามาถึงวัดห้วยมงคล
เราทำบุญ
ทำบุญห้วยมงคลครับ
แล้วเรามา อ่าสักการะบูชา
ใช่ครับ
หลวงปู่ทวดครับนะครับผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังไงก็ฝากบุญไปถึงเพื่อนๆชาว
ใช่แล้ว
AppDisqus ทุกคนด้วยนะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ไทย
ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมาก ๆ นะครับ
เนาะครับผม